ลืมแชร์หน้าจอไปนะคะ
วันนี้เรียนเรื่องอะไรอะไม่รู้เรื่องเลย
ยังไม่ทันสอนแล้วจะรู้เรื่องยังไงเธอ
อ่ะ นักเรียนเห็นหน้าจอครูไหม
เห็นครับ
เห็นครับ
ไหนใครถามว่าเรียนเรื่องอะไร วันนี้เรียนเรื่อง เดี๋ยวครูรับเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวรออีกสองคน
เรียบอกเล่า
ครูบอกว่าเธอครูต้องกินน้ำตลอด รอภูริทัศน์ก่อนแป๊บหนึ่งภูริทัศน์กำลังเข้านะคะ เฮ้ยบวรโพสมันอยู่กันกี่คนวะน่ะไอ้บวรโพสน่ะ
เพื่อนมันไม่มีโทรศัพท์มันเข้าเรียนกับผม
อ่าโอเค
อ่ะ
ครับอย่าดูแลของผม
โอ้ยอ่ะทุกคนฟังวันนี้นะคะจะเรียนเรื่อง adverb of frequency adverb of frequency ก็คือคำกริยาวิเศษที่บอกความถี่ เราจะไปดูความหมายกันนะคะ ตัวครูไม่ค่อยไป อ่ะ adverb of frequency ก็คือคำกริยาวิเศษที่บอกความถี่เป็นคำที่ใช้บอกความถี่ของเหตุการณ์หรือการกระทำต่างๆ ว่ามีมากหรือน้อยขนาดไหนนะคะ ก็เหมือนแบบว่า เป็นคำกริยาวิเศษที่บอกว่าเราอ่ะกระทำสิ่งนั้นบ่อยหรือน้อยแค่ไหน อ่ะเหมือนนักเรียน ทุกวันนี้นักเรียนทำอะไรบ่อยที่สุด ทำอะไรเป็นสม่ำเสมอคะ
เล่นเกมครับ
เล่นเกมเล่นเกมทุกวันเลยเหรอ
ใช่ครับ
เล่นเกมอย่างทำไมต้องเล่นเกมทุกวันอ่ะไม่เรียนทุกวันบ้างอ่ะ
นอน
ผมก็เรียนทุกวันครับครู
ไหนไหนลองยกสิ่งที่นักเรียนทำกันเป็นประจำหรือว่าทำเป็นกันบ่อยๆให้ครูฟังหน่อยเร็ว
หุงข้าวมั้งครู
กินข้าวค่ะ
อาบน้ำครับ
แล้วก็นอนค่ะ แล้วก็หายใจค่ะ
เออ
แล้วก็เข้าเกมของครู
เอ้ยครูฝนอยู่นะ
ครูฝนอยู่นะครูฝนอยู่อะเนี่ย ครูฝนอยู่นะ
โอ้ย
โดนแล้ว
เป็นเล็กเกิดน้อยการกั้นหายใจมันไม่ได้ไม่เรา
กลัวกันตายพวกนี้นิ่งเอ้ย
เราก็จะมาดู adverb of frequency 5 คำกันนะคะ วันนี้ครูยกมา 5 คำเนาะอ่ะนักเรียนดูที่คำแรก ช่องแรก เดี๋ยวนะครูหาปากกาก่อนอ่ะ
Always
คำแรก อ่ะไหนใครพูดคำนี้ได้ครูได้ยินอยู่เมื่อกี้
Always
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 ไหนทุกคนออกเสียงพร้อมกันแล้ว always
always
อ่ะความหมายคืออะไร
เป็นประจำสม่ำเสมอ
ประจำสม่ำ
แล้วนักเรียนดูที่เปอร์เซ็นต์นะคะ
100 เปอร์ครับ
มีกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย always
ประจำ
หนึ่งแล้วก็ศูนย์แล้วก็ศูนย์ครับ
นักเรียนทำอะไรเป็นประจำหรือสม่ำเสมอบ้างคะ
เล่นเกม
ครับ
เธอจะเล่นเกม100%เต็มไม่ได้
ใช่ค่ะ หายใจค่ะครู
หายใจครับ
อย่างเช่นหายใจ ตื่นนอนเป็นประจำทุกวันไหม
ผมไม่ตื่นครับตื่นช้า
เออ
ตาหูกระพริบตา
แปรงฟันกินข้าว
คำที่สอง usually ออกเสียงว่าอะไร usually
Usually.
Usually ออกเสียงดีๆเร็วเดี๋ยวออกเสียงผิดนะอ่ะออกเสียงให้ครูฟังใหม่เร็ว
ขอใหม่ครับ ขอใหม่ครับ
usually
Usually
แปลว่าอะไรคะ ความหมายคืออะไร
เป็นปกติ
เป็นปกติ
ปกติ
มีกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ล้างจาน
80%ค่ะ
800ครับ
800ง่ายอ่ะคำที่สาม often often มันออกเสียงได้สองอย่างอะมี often กับ often นักเรียนอยากออกเสียงแบบไหนอ่ะ ที่มันง่ายๆกับนักเรียนอะ
Often
แปลว่าอะไรคะ
บ่อย
มีกี่เปอร์เซ็นต์
ๆ60%
60%ครับ
คำที่สี่ sometimes
เริ่ม
ทำท
แปลว่าอะไรเอ่ยความหมาย
บางครั้ง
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 แป๊บนึงนะเพื่อนเพิ่งเข้ามาอ่ะมีกี่เปอร์เซ็นต์คะ
30
เปอร์เซ็นต์
คำสุดท้าย never never
Never
แปลว่าอะไรเอ่ยไม่เคยเลย
Never
แล้วเรายกตัวอย่าง สิ่งที่นักเรียนไม่เคยทำเลยสิ อย่างเช่นเข้าเรียนหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
ใช่ไหมอย่างเช่นเข้าเรียน
ว่ายน้ำครับครูผมไม่เคยว่ายน้ำ
ไม่แน่ใจ
ผมว่ายน้ำไม่เป็น
ใช่ ใช้กับสิ่งที่นักเรียนไม่เคยเลยก็ได้นะคะ อันนี้คือมีกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือ0%อ๋อเพื่อนเขาเรียนเยอะเหมือนกันนะจริงๆการเราทำไหมอ่ะสไลด์ต่อไปเลยได้เปล่า
ผมไม่เคยอย่างนี้ครับ ไม่เคยตาย
เอออย่าเพิ่งตายเดี๋ยวเรียนของครูก่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
เคยตายครับครู
เรียนให้จบก่อนทำงานก่อน
ยังไม่
เขาจะไปต่างโลกแล้วครับ
เอออ่ะเราก็จะมาดูนี่กันนะคะอ่ะทำไมสไลด์
โลกแล้วก็เป็นพระเอกได้เลย
ตำแหน่งในการวาง adverb of frequency นะคะ มีสองข้อ ได้แก่ ข้อที่หนึ่งหากประโยคมี verb to be verb to be คืออะไรจำได้ไหมคะ
Verb to be
verb to be คืออะไรอ่ะนี่แหละ มันจะลืมกันก็ตรงนี้แหละ
ไม่รู้
คือไงเพิ่งเรียนไปด้วย
เออสัตว์สิ่งของ
อะไรวะครับลืมไปแล้ว
อ่ะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกูชี้ก็ได้อ่ะ verb to be คืออะไร อ่ะ
ตัวหนึ่งก็คือ verb to be
อ่ะ verb to be มีกี่ตัว ใครเรียนไม่ได้ไล่กลับไปอยู่ป .4 ใหม่มั้งเรียนตั้งแต่ป .4 แล้ว verb to be มีกี่ตัวคะ
ลืมแล้วค่ะ
มีกี่ตัวอ่านใบให้มีสามตัวเนี่ยครูขีดเส้นให้แล้วเนี่ยไม่เห็นหนอเนี่ย
วี
อ๋อ
อ๋อใครอ๋ออ้าวอ๋อเอาลุ้นลุ้น is อะไร is แล้วต้องอะไร
อีสปอร์ต
Is M R
อะไรนะได้ยิน
โอ้ แต่ว่าเป็นอยู่คือมีคำว่าอะไร is
Is M R ครับครู
am are เออ มีกี่ตัวทั้งนั้นน่ะ
สาม
สาม
เออ นั่นแหละค่ะ
เอออยู่
กฎข้อที่แรกนะคะ ถ้าในประโยคมี verb to be คือหรือก็คือ is ยากจัง is am are ครูต้องทวนให้พวกเธอใหม่ไม่ได้ is am are เนี่ยฮะ
ไปหาน้ำมันปลากินมั้งเหอะ จะได้จำอะไรดี
อ่ะ ถ้าเกิดประโยคนั้นมี is am are นะคะ ต้องใส่ adverb of frequency ไว้หลัง verb to be เห็นไหม เอาปากกาก่อน เอาปากกาวิเศษก่อนอ่ะ นักเรียนดู เรียนช่วยกันหา is am are ในประโยคนี้ให้ครูหน่อยเร็ว หา verb to be ให้ครูหน่อย
What we
verb to be คืออะไร อ่ะ is
I ครับ
I อะไร is แล้วก็หา adverb of frequency ให้ครูหน่อยเร็ว
S
เสมอค่ะคำว่าเสมอเป็นการบอกความถี่ คือคำว่าอะไร
A L W
100%น่ะ100%น่ะออะไร
เมื่อกี้เห็นจะกด A L
Always
ออะไร
A L W A Y S
เออ
เออ
เออ always นั่นแหละ
Always
ไหนใครไม่เข้าใจบ้างคะ อันนี้
Verb to be เป็นกริยาประเภทหนึ่ง มีอยู่ 3 ตัวคือ is am are แปลว่าเป็นอยู่คือคำบอกความถี่ always usually often sometimes กับ never เนี่ย ถ้าเจอ verb to be ปุ๊บ เขาจะอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวจะมีอีกกฎหนึ่งที่ครูดิ้งจะอธิบายค่ะ
อะไร อ่ะ มาตัวอย่างประโยคกันอีกนะ
มาดูตัวอย่าง
อ่ะ ตัวอย่างประโยคแรกค่ะ She is never happy
อี
อ่ะ ไหนช่วยกันหา
ไม่มีความสุขเลย
ช่วยกันหา verb to be กับ is กับ adverb ให้ครูหน่อยเร็ว
Never ครับครู
หา verb to be ก่อน verb to be ค่ะ
Is ครับ is
แล้วก็หาคำว่า adverb of frequency แล้ว
Never.
Never ค่ะ
แป๊บนึงนะรับแอปเพื่อน
She is never happy เธอไม่เคยมีความสุขเลย
ถูกต้องอ่ะ
เฮ้ยอันนู้นอันนี้ตังค์ก็ยังมีแบบ
ประโยคที่สอง ช่วยกันหาเร็ว อีทช่วยกันหา verb to be กับ
อ่า
adverb of frequency แล้วค่ะ
ครับครู
มีอยู่สามตัวเอง verb to be
แล้วก็อะไร adverb อยู่ไหน adverb ต้องอยู่หลังอะไรเสมอ
U A
เหลัง
Usually.
U A
ใช่
W
Usually.
Y
usually อ่ะประโยคที่สามลิซ่าลิซ่าเป็นผู้หญิงหรือ
History
Is
ผู้ชาย
แล้วก็ often
Is
อ๋อโอ้มีคนได้เนี่ยวันนี้
is
often.
of
อ่ะประโยคที่สี่ค่ะ
My cat is
Is
away
Is แล้วก็
is is always
Is อะไรคะ is แล้วก็อะไร
Hour.
always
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 อ่ะ
is
ต่อไปแล้วก็จะไปด
เกมูฉันกินปลาอยู่เสมอ
กฎข้อที่สองนะคะ สไลด์ไปไหมอ่ะตำแหน่งในการ adverb อีกตัวนะคะ ก็คือสองถ้ามีกริยาหลักก็คือ main verb นักเรียนรู้จักกริยาหลักกันไหมกริยาหลักไหนคะรู้จักคำว่ากริยาไหม
กริยาหลักคือ
คืออะไรคะอ้าวลืมกันหมดเลยที่เรียนไปเทอมแรก
อ่ะคุณนิ้งใบหน่อยแล้ว เด็กจะได้เผื่อจะนึกออก
กริยาคืออะไรใครรู้มั่งเดี๋ยวเพิ่มคะแนนให้เลย
เรียคือ คำของ
ครับ
ครับ
อะไรนะ
เป็นจากสิ่งของครับ
กริยาคือคำบอกอาการหรือเปล่า
ถูกเก่งมากเก่งมาก
อ่ะถ้า
Main ก็คือตัวหลักกริยาหลักกริยาที่แสดงออกอาการมาได้อย่างที่เป็นตัวหลักอะค่ะ
main
ไม่ใช่กริยา verb to be นะ verb to be เขาจะเรียกกริยาอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า
เพราะว่า
auxiliary verb อันนี้เขาจะเรียกว่า main verb
ความวิ่ง อยู่เอามา
เป็นกริยาหลักแสดงอาการออกมาได้
ไม่มันก็ครบ
ให้ verb to be ค่ะบอกความถี่จะอยู่ข้างหลัง
นะครับผมแต่ความเสีย เป็นข้อเสียเล็กๆนะ
ต่อเลย
เล็กๆก็คือการที่มันรีพีนะตีนี่แหละอันนี้คือ
กฎข้อนี้นะคะถ้าเกิดในประโยคมี main verb หรือกริยาหลักนะคะ จะต้องใส่ adverb of frequency ไว้หน้า main verb เห็นไหมนักเรียน
เราก็ไม่สามารถรีพีได้อย่างต่อเนื่องอันนี้คือข้อเสียนะ
อ่ะมาดูประโยคนี้ ชาลี
เพราะว่ามันเป็นสายสีฟ้า
ง่ายๆเลยนักเรียนนักเรียนสังเกตที่
สายสีฟ้าเนี่ยสี
adverb of frequency กับ main verb
ส่วนปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งหลักๆเลยก็คือ
อ่ะ นักเรียนเห็นประโยคนี้ไหมว่า
ไม่มี
adverb of frequency นะคะ จะอยู่หน้า main verb
ก็ไม่เข้าใจนะ
main verb ข้อนี้คืออะไร
ตัวละครที่คิดมานะต้องมีความ
ไหนครูลองเดาสิ
แต่ทำไมตัวเนี้ยเขา
ส่วนนี้คือ
คูณครับ
ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะคือถ้า
ปกติครับ
อะไรนะ
ตัวละคร
main verb คืออะไรกริยาหลักข้อนี้คืออะไร
ดีนะครับมีความไว
คือคำที่แสดงอาการการกระทำต่างๆ
แต่พอไม่มี buff รับสถานะแบบนี้เนี่ยมันก็เลยแบบลำบากว่าจะมี
เปิดอะไรเนี่ย
buff อมตะก็จริงนะ แต่มันไม่เพียงพอนะ
ไหนลองเดากันสิ เห็นไหมเนี่ย usually คือ adverb of frequency มันอยู่หน้า main verb เนี่ยง่ายมากเลยไม่เห็น main verb หรอ
ค่ะ
อ้าว walk walk คืออะไรมีใครรู้มั่ง walk แปลว่าอะไรคะ
เดินค่ะ
เอ
เอ๊เก่งมาก
ครูสอนเธอไปครูก็รู้นะเนี่ย อ่ะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปอยู่ประโยคอื่นกันอะไรไปนะเอออ่ะ ประโยคแรก ไหนลองหา adverb of frequency กับ main verb ให้ครูหน่อยแล้ว ประโยคที่หนึ่งไหนช่วยกันหาเร็ว
Always
เอาง่ายๆก่อน adverb of frequency ตัวไหนข้อหนึ่งตัวไหนลูก
คำที่สอง
ข้อหนึ่งข้อหนึ่งคำที่สองเมื่อกี้ที่หนูออกเสียงว่าอะไรนะ AL ออกเสียงเป็น all
Always
always always
always
อ่ะ main verb ประโยคนี้ล่ะ
ที่เธอไม่ชอบตื่นกันอะ at 6 o'clock ก็ไม่ชอบกันเลยอะ wake อะไร wake up แปลว่าอะไร
ตื่น
เออ
ยากเย็นเหลือเกินที่เธอจะ wake up ได้ตอน6 โมงตรงเนี่ย wake up แปลว่าอะไรลูก
ตื่นนอนครับ
ตื่นนอนใช่
อ่ะ ประโยคที่สองหาอะไรคะหาอะไรหาอะไรก่อน
Usually
เออ usually คืออะไรคะ
ซึ่งพ่อจะ
เป็นปกติ
ปกติครับ
อ้าวแล้วหา main verb ให้ครูหน่อยเร็ว main verb จะต้องอยู่ main verb อยู่หลังอะไรอยู่แล้วเออ
ถู
อ่ะ ข้อที่สาม
ไม่เสียงครูสะท้อน
อ๋อคนเปิดมาอยู่ไหม
Sometime
ทำไมมีตอบอยู่คนเดียวเหรอวันเนี้ย
มันเป็นน่ะ
อะไรนะคะอ่ะ
ครูก็เมื่อกี้ผมพูดแต่ลืมเปิดไมค์
Dinner
หา main verb ให้ครูหน่อยเร็ว
Have
เออ have อะไร
Have dinner.
ดินเนอร์
เดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
ต่อไปเราจะไปฝึกกัน Let's practice มา
กูตาได้ยิน
60%คืออะไรนักเรียนจำได้ไหมคะ จำได้เปล่า
Often.
ได้เปล่า
60%
ก็กูจะเล่น
อ่ะ 60%คืออะไร มีคนพูดมาแล้วถูก แต่ครูอยากได้ยินคนอื่นพูดมั่งอะไรนะ
Often
Of อะไรนะ
Of อะไร
Often.
เออ often มันเขียนว่า often แต่มันออกเสียงว่า often หรือ often นะลูก often อ่า
Often มันออกอย่างในสองอย่างนะ อ่ะ ข้อที่สอง My mom dot cooks dinner 100% 100%
Always.
Always.
อ๋อเก่งมาก always
อ่ะ
Good job.
ประโยคที่สาม They are dot send your homework.
Never.
Never never ค่ะ
ของเนี่ยไม่เคยส่งการบ้านเลยก็เหมือนเจอกันเหมือนกับนักเรียนนะ ไม่เคยส่งงานครูเลย
ก็หาข้ออ้างเพื่อที่จะได้ไม่ต้องสำรวจต่อแต่หลังจาก
อ่ะ ประโยคที่สี่ My sister
เวทมนต์ตามของ
Sometimes.
30%
Sometimes.
Sometimes.
ใช่เปล่า คนอื่นว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ด้วยความ
ใช่ครับ
อ่ะประโยคสุดท้ายแล้ว Lisa is 80%คืออะไร
Usually.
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 เออ
Usually.
อ่ะแสดงว่าเราจะทำรายงานครูได้ไหมคะ
มัมมี่ยะ
กงเหยากำลังเป็นห่วงวิทยาศาสตร์
เด็กๆว่าเด็กๆจะทำรายงานครูได้เปล่า
ได้ครับได้
ได้ค่ะ
น่าจะได้
จะดูไปงานก่อนอ่ะ
ไปงานคุณนิ้งอะลูกไม่จำเป็นต้องไปปริ้นนะลูกเนาะเขียนแค่โจทย์ เออ เขียนได้มันไม่ได้เขียนเยอะมากมายอะค่ะ
ใบงานครู
เขียนแค่ชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นแล้วก็คำสั่งแล้วก็โจทย์
ใบงานครูจะมีสอง exercise นะคะคือ look at the picture and choose the correct adverb of frequency ก็เหมือนเติม เห็นไหมเหมือนอันเมื่อกี้เราฝึกไปเลยนะคะ exercise แรก ส่วน exercise สองก็คือให้นักเรียนเนี่ยเรียงประโยคให้ถูกต้อง เห็นเปล่า
ซึ่งเกิดจากเครื่องมือพิเศษพระเอกเลยคิดว่าจะเป็นฝีมือ
อันนี้ ไม่ต้องปริ้นก็ได้นะถ้าใครที่ไม่สะดวก นักเรียนเขียนปิดนักเรียนเขียนแล้วส่งถ่ายรูปส่งครูได้นะคะ
รูปต้องวาดไหมนิ้งอ่ะแบบฝึกหัดที่หนึ่ง
ไม่ต้องค่ะ
เขียนแค่โจทย์แล้วเติมได้เลยนะคะโอเค
เดี๋ยวจะวาดก็วาดได้ใช่ไหมครับ
อะไรนะ
วาดได้ครับ
ใจมากครู
ไม่ปิดกั้น